แรงมาก มาร์กี้เมาเพื่อนร่วมวงการไม่ขอทำงานกับเธอคนนี้อีก ล่าสุด ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใหม่ ดาวิกาได้รวมตัวเพื่อนสนิทชื่อเล่น อักษรย่อมอ มิ้นท์ มิว และมาร์กี้ มานั่งเมาท์มอยตามประสาเพื่อนซี้ และในบางช่วงของรายการ มาร์กี้เจอคำถามที่ว่าเคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก มาร์กี้ เราขอเล่าเหตุการณ์ก่อน ฉันไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลยเว้ย แต่มีแค่คนเดียว เขาเคยพูดกับฉันว่าคอยดูว่าใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากันเว้ย พูดแบบไม่มีใครอยู่เพราะนั่งคุยในห้องแค่สองคน แต่กูอัดเสียงไว้ มิว แรงมากตรงอัดเสียงไว้เนี่ยแหละ ใหม่ทำพี่ทำพี่ฉัน มาร์กี้ ก่อนที่จะเดินเข้าไปมันต้องมีอะไร เราเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียง พอเสร็จเราเดินกลับไปหาเพื่อนทุกคน และเราขอไม่อธิบายอะไร ให้ฟังทุกคนนั่งเงียบๆ และฟังแล้วก็แบบซูดทุกคน โอ้ my gosh